นี Anyways, paper, ่เนาะตามคำขอก็คืออันนี้ตัวที่ค้ำเนาก็ใส่สลักนี่แล้วก็คานอันนี้คานแล้วก็เอากับตรงเกะนี่อ่าเจะใส่สลักนี่อันนี้บ่มีเวรก็เลยฝากกระตุกใส่เนาะเพื่อกันการสุดหลอของไม้แล้วก็เอาก็ใส่สลักตัวนี้อีกตัวหนึ่งแล้วตัวพื้นนี่เาก็ต้องเห็ุอันห้องใส่บอยให้มันเง่ายงาตะกี้หอยใส่เตะ ตัวพื้นนี้ก็เลยเวลางัดเนาะสุกเน้นเขามันจะบรไอแหงบรไอแหงก็คือทางหัวมันจะเงิงเอาแบบน,นี้คอยมาใส่ลูกปืนเนาะดัดเกะเอาลูกปืนนี้ใส่เวลามาง,งัดขึ้นไปแล้วสุกเขามันจะม่อนมืออันนี้ก็คือกันใส่สองจุดลูกปืนนะเวลาเวลาเขางัดเขามันจะหุบก,กาลตอนนี้